ตอนที่114มาพร้อมกันกลับพร้อมกัน ครั้นเลยเที่ยงคืนเหล่าสุราร้านค้าต่างๆในเมืองไป๋เหอล้วนปิดกิจการเหล่าอสูรที่พำนักอยู่ภายในเมืองต่างพากันกลับรังใครรังมัน ถนนใหญ่ตรอกเล็กกลับกลายเป็นเงียบสงัดจากดาดฟ้าโรงเตี๊ยมหวังเจียงโหลมองลงไป เมื่อโคมมังกรมัจฉาจำนวนนับไม่ถ้วนดับลงจะมีแต่ถนนที่ปูลาดไว้ด้วยแผ่นหิน กับอาคารบ้านช่องที่สร้างขึ้นจากหินขาวเท่านั้นที่ยังคงส่องสว่าง สะท้อนแสงจันทร์เงียบเหงาเย็นยะเยือกเมืองไปเหอในเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับโฉมชะครานที่ชำระล้างเครื่องประทินโฉม บนใบหน้าออกหมดสิ้นกำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสงบแมวเสือดาวตัวหนึ่งเดินเหินคล่องแคล่วอยู่บนหลังคาเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับสายลมขาทั้งสี่ข้างแผ่วเบาสัมผัสกระเบื้องไร้ซุ้มเสียงมันปีนขึ้นหอสูงฝั่งตรงข้ามทะยานร่างกระโดดลงมายังโรงเตี๊ยมหวังเจียงโหลข้างราวรั้วบนดาดฟ้าร่วนหุยโยนเชือกออกไปเตรียมรับมันแต่ใครจะไปรู้ว่าชูวาขาหลังออกแรงไม่พอขาหน้าคว้าเชือกไว้ไม่ถึงร่างลอยอยู่กลางอากาศไร้ที่ให้เหยียบยืมแรงร่างของมันหล่นร่วงลงไปตรงๆอดส่งเสียงร้องชวนเวทนาออกมาไม่ได้ ร่างเจียนหล่นกระแทกพื้นแบนเป็นขนมเปี๊ยะแมวปี้โยกลายร่างเป็นนกน้อยปลาสีเขียวกินปลาสีเขียวบินตรงเข้าไปช่วยพอเมิ่งเสี่ยหลีได้ยินเสียงร้องของอีกฝ่ายก็เตรียมกระโดดข้ามราวรั้วแต่กลับถูกคนคนหนึ่งขวางไว้ ไม่รู้จิเซียมายืนอยู่ด้านหลังของเขาตั้งแต่เมื่อไรอีกฝ่ายสั่งสนโสไออสูรเข้มข้นลมหายใจเร็วกว่าการเคลื่อนไหวเมฆขาวแผ่วเบาอ่อนนุ่มกลุ่มหนึ่งลอยออกมาจากปากของซนโซลอยตามลมหนุนร่างของแมวเสือดาวไว้กลางอากาศลอยและล่องเชื่องช้าเข้าไปในห้องทัศนาที่อยู่ติดกัน กลับเข้าสู่อ้อมแขนของร่วนหุยอย่างปลอดภัย เมิ่งสลีตบหัวซนโซเบาๆทำได้ยอดเยี่ยมมากสนโซส่งเสียงราวกับเด็กทารกฉะนั้นท่านก็ห้ามโกรธข้าแล้วนะ ชูวารอดพ้นจากอันตรายปี้โยก็ร่วนหุยตกอกตกใจขวัญ แขวน ตกใจอกสั่นขวัญแขวนขออภัยอ่านตกเมิ่งเสลีกับจี้เซียวมาถึงยังห้องที่อยู่ติดกันเห็นแมวเสือดาวนอนไร้สิ้นเรี่ยวแรงอยู่บนพรมขนยาว ขาด้านหลังเมื่อเลือดไหลสดๆไหลอาบจี้เซียวขมวดถามเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมิ่งเสลีค่ายเพิ่งได้สติในเมื่อคู่ร่วมบำเพ็ญไม่ได้หลับเรื่องที่ตนเองพูดคุยกับสนโสบนดาดฟ้า ไม่เท่ากับเขาได้ยินหมดสิ้นแล้วหรือไรกันเมิ่งเสลีรู้สึกกระอักกระอ่วน ค่ำมืดดึกดื่นรบกวนการพักผ่อนของศิษย์อาจารย์แห่งยอดเขาช้างชน ครึ่งอสูรทั้งสามรู้สึกระอายร่วนหุยช่วยใส่ยาให้ชูวาพี่โยตอบคำถามเดิมคืนนี้พวกเราตั้งใจออกไปปล่อยสินค้าพรุ่งนี้เตรียมออกจากเมืองไปเหอแต่กลับนึกไม่ถึงเกิดเรื่องถูกอีกฝ่ายหลอกเอาสินค้าไป ข้าพชูวาแยกย้ายเป็นสองทางหลบหนีกลับมาชูวาเล่าเดิมเล่าต่อเดิมองครักษ์เฝ้าตำหนักเจแก้วเจรไนที่พวกเราติดต่อกันเป็นอสูรปูตนหนึ่งเดือนที่แล้วเขาถูกปลดไม่สามารถถวายของบรรณาการต่อจอมอสูรแม่น้ำไปเหอได้อีกคนใหม่ที่เขาแนะนำมาเป็นอสูรจระเข้เจ้านั้นนิสัยกับรูปร่างหน้าตาชั่วช้าแปลกประหลาด เคราะห์ดีที่ข้าระแวดระวังมากกว่าเก่าก่อนพอเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีและรีบแปลงกายกับร่างเดิมวิ่งหนีอสูรจระเข้ร่างกายเถอะทะเชื่องช้า พอวิ่งไล่ตามข้าไม่ทันมาเลยหยิบหินขว้างใส่ข้าแทนดีที่มันปาไม่แม่นเลยโดนแค่ขาหลังข้า เจ็บ พี่โยพูดอย่างภาคภูมิใจในตนเองครึ่งอสูร สาขาลับอย่างพวกเราถนัดเรื่องวิ่งหนีที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าร่วนหุยเลิกหัวเราะได้แล้วปากแผลเปิดอีกแล้ว ชูวาบอกว่าบาดแผลเล็กน้อยแค่นี้พัก 2-3 วันก็หายแล้วแทนที่ครึ่งอสูรทั้งสามจะทอดถอนใจพวกมันกลับลิงโลดยินดีที่โชคดีรักษาชีวิตเอาไว้ได้ เมืองสลีตะลึงงานจี้เซียวเองก็ไม่เข้าใจเพราะเห็นสีหน้าเช่นนั้นของพวกเขาทั้งคู่ร่วนหุยก็อธิบายเรื่องถูกโกงเรื่องเกิดขึ้นเป็นประจำลูกค้าบางคืนคิด สร้างสายป่านทำการค้าขายกันยาวๆพวกเขาก็มักจ่ายเงินตามกฎแต่ลูกค้าบางคนคิดแค่อยากโกงท่านสักครั้งเท่านั้นตลอดทางเหลือสินค้าถึงสาขาใหญ่ได้สักครึ่งก็นับว่าไม่เลวแล้วเฉียนเจินเหลินบอกว่าเวลาเจออันตรายให้รีบทิ้งสินค้าวิ่งหนีนี่เรียกว่าสละทรัพย์ไม่สละชีวิตยอมล้มละลายหลบภัย หลังทายาเสร็จพอรู้สึกดีขึ้นชูวาก็แปลงร่างกลับเป็นเด็กหนุ่มเหมือนเก่าพี่โยบอกกับร่วนหุยคืนนี้คนงานบาดเจ็บตกใจเจ้าเป็นพ่อบ้านรองไม่คิดปลอบความชาวบ้านสักหน่อยหรือไรชูวาตาเป็นกายฆ่าข้าได้เหรอเอาเถิดนะร่วนหุยถอนหายใจยอมรับชะตากรรมกายร่างเป็นกระต่ายสีเทา อวบอ้วนกระโดดเข้ามาในอ้อมแขนของชูฮวา ชูฮวาตื่นเต้นดีใจอุ้มอีกฝ่ายไว้ในอ้อมแขนลืมความเจ็บปวดสิ้นซุกหัวถูไถเข้ากับกระต่ายขุนนุ่มแน่นในที่สุดเขาก็ยืดอกแหงนหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆข้าหายแล้วเหิงทงจี้หยวนไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้เอาละเอาละปล่อยมือได้แล้วกระต่ายเทากระโดดลงมา แปลงร่างกลับเป็นเด็กหนุ่มหูกระต่ายในอาภรณ์สีเทาอีกครั้งท่าทางเหมือนคุ้นเคยกับการถูกปฏิบัติเช่นนี้ร่วนหุยสังเกตเห็นสายตาอิจฉาของเมิ่งสลีจึงถามหน้าแดง อาวุโสเมิ่งก็ต้องการเช่นนั้นหรือเมิ่งสลีมองตาจี้เซียโบกมือแก้ตัวไม่จำเป็น ผู้ร่วมบำเพ็ญเพิ่งหายโกรธเขาไหนเลยจะกล้าคิดหลังปลอบขวัญคนงานจบร่วนหุยพูดอย่างจริงจังถึงคืนนี้จะปล่อยของได้ไม่ราบรื่นแต่ว่าพรุ่งนี้ยังไงพวกเราก็ต้องไปจากเมืองไปเหออยู่ดีหากทุกอย่างเป็นเหมือนอย่างที่อาวุโสเมิ่งว่าจอมอสูรแม่น้ำไปเหอต้องการขึ้นเจดีย์เจิ้นยาวอย่างเช่นนั้นแม่น้ำไปเหอทั้งสายย่อมมีอันตราย เจดีย์เจิ้นยาวไม่ได้เป็นเพียงแค่เจดีย์แต่หากยังเป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษอสูรทรยศเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองแดนอสูรของจอมอสูรเขาหลิงซานดังนั้นแผนการของจอมอสูรแม่น้ำไปเหอย่อมหมายถึงการต่อต้านจอมอสูรเขาหลิงซานหมายถึงภัยสงครามในดินแดนแม่น้ำไปเหอกำลังจะอุบัติขึ้นเมิ่งเสลียิ้มเพราะจอมอสูรแม่น้ำไปเหอไม่อยากขัดแย้งกับจอมอสูรเขาหลิงซานซึ่งหน้าถึงได้คิดฉวยโอกาสที่เหล่าอสูรรีบเร่งเดินทางมายังเมืองเฟิ่งเยี่ยอาศัยข้ออ้าง เข้าร่วมชุมนุมหมื่นอสูรประกาศรับสมัครอสูรที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ยิ่งนางเปล่าประกาศอย่างสง่าผ่าเผยมากเท่าใดก็ยิ่งไม่ตกเป็นที่ต้องสงสัยของจอมอสูรเขาหลิงซานมากเท่านั้น ตรงข้ามหากนางรับสมัครอสูรอย่างลับๆข่าวร่วงไปถึงหูจอมอสูรเขาหลิงซาน นั่นต่างหากถึงจะกลายเป็นดำเนินแผนการลับอะไรบางอย่างถึงตอนนั้นไปเหอย่อมตกอยู่ในอันตรายเขาบอกกับพวกครึ่งอสูรอยู่รักษาตัวให้หายดีก่อนหากเชื่อข้าเรื่องพวกนี้พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องวิตกน้ำเสียงของเขาสุขุมมั่นคงมั่นใจครึ่งอสูรทั้งสามต่างพากันพยักหน้า ติดติด พยักหน้าติดติดไหนเลยจะกล้าไม่เชื่อเมิ่งเซหลีถามอีกครั้งอสูรจระเข้ที่ทำชูวาบาดเจ็บตนนั้นอยู่ที่ใดหน้าตารูปร่างเป็นเช่นไรพี่โยตอบทีละคำถาม ชูฮวากระวนกระวายเอ่ยปากเตือนเขาทำงานอยู่ในตำหนักแก้วเจียระไนดูท่าทางน่าจะเป็นแม่ทัพอสูรร้ายกาจอาวุโสเมิ่งความปลอดภัยเป็นสำคัญเพิ่มเรื่องมากขึ้นอีกหนึ่งมิสู้ทำเรื่องให้ลดน้อยลงดูเผินเมิ่งสลีเหมือนจะตอบรับทั้งยังกำชับให้พวกครึ่งอสูรพักรักษาอาการบาดเจ็บให้สบายใจทว่าในใจกลับคิดอสูรจระเข้ตนนั้นใจกล้ายิ่งนักถึงกับกล้ารังแกกรรมกรเด็กของข้า เห็นแววตาวับวาวของอีกฝ่ายจี้เสียก็รู้ได้ทันทีว่าเมิ่งเสลีกำลังคิดอะไรอยู่เขาได้แต่อมยิ้ม หลังกลับเข้าห้องเมิ่งสลีก็ชิงพูดขึ้นก่อนเรื่องนี้ท่านไม่ต้องยุ่งฆ่าไก่ไม่ต้องใช้มีดเชือดวัว ข้าไปคนเดียวก็พอแล้วจี้เซียวถามไม่เร็วไม่ช้าเจ้าคิดทำเช่นไรคุมเขาด้วยกระสอบป่านอัดจนคลานอยู่กับพื้นล้างแค้นแทนชูฮวาจี้เซียวยิ้มล้างแค้นเรื่องง่ายทว่าชูฮวายังต้องใช้ชีวิตในเมืองไปเหอปี้โยกับร่วนหุยยังต้องวิ่งทำการค้าอยู่ในเมืองไปเหอทันทีที่พวกเราจากไปหากพวกเขาถูกอสูรจระเข้ตามรังควานเจ้าจะทำเช่นไรข้าจะสวมผ้าคลุมสีดำอสูรจระเข้ไม่รู้จักข้ายิ่งไม่รู้ว่าข้าเล่นงานเขาเพื่อล้างแค้นให้ชูฮวาเขาเป็นแม่ทัพตำหนักแก้วเจียระในข่าวคราวความเคลื่อนไหวอันใดในเมืองไปเหอย่อมสืบเสาะหาสาเหตุได้ไม่ยากแล้วมีหรือจะยอมถูกใครก็ไม่รู้เล่นงานเอาอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุทันทีที่เขาคิดขึ้นได้ย่อมสืบหาข่าวไปทั่วถึงตอนนั้นเรื่องราวจะเป็นเช่นไรย่อมรู้ได้ไม่ยาก เช่นนั้นท่านสอนข้าหน่อยเรื่องนี้ควรจัดการเช่นไร จี้เซียวยิ้มพลางลูบหลังคอของผู้ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยเพียง พรน้อยของข้าฉลาดหลักแหลมไม่จำเป็นต้องให้ข้าสอน <coughs> ได้ยินคำชมเช่นนั้นขณะ กำลังนึกในใจจู่ๆเมิ่งสลีก็สังเกตเห็นรอยยิ้มของจี้เซียวจางหายอีกฝ่ายพูดน้ำเสียงสงบนิ่งใจเจ้ามีแผนการเรียบร้อยแล้วยิงหนึ่งได้ถึงสามทั้งยังไม่มีภัยตามมาภายหลังทว่าที่เจ้าไม่บอกข้าเพราะไม่อยากให้ข้าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเมิ่งสลีสีหน้ากลับกลายเขารีบเอ่ยปากอธิบายแผนนี้อันตรายใหญ่หลวงนัก เจ้าอยากใช้โอกาสนี้ไปพบจอมอสูรแม่น้ำไปเหอขึ้นเจดีย์เจิ้นเยา ถูกหรือไม่พอเห็นว่าเรื่องนี้ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไปเมิ่งเสลีจึงได้แต่พยักหน้าจี้เซียวพูดด้วยเสียงราบเรียบก็เคยบอกเจ้าว่าผู้ร่วมบำเพ็ญร่างกายเป็นหนึ่งเจ้าทำเป็นหูทนลมหรือไร ในเมื่อเจ้าไม่ไว้วางใจข้าเช่นนั้นพวกเรามีเลิกกันเสียแต่เนิ่นๆต่างฝ่ายต่างหาใหม่กัน ท่านจะให้ข้าแต่งงานใหม่เหรอเมิ่งเสลีนึกไม่ถึงว่าจี้เซียวจะพูดเช่นนี้ออกมา เขาใบหน้าแดงก่ำจิตใจห้าวหาญถูกกระตุ้นได้ข้าคิดผิดเองแค่เจดีย์เจิ้นเหยาไหนเลยจะทำอะไรพวกเราได้คำพูดเช่นนี้ราวกับได้ย้อนกลับไปเป็นอสูรจอมเขาเสียสารฟ้าไม่กลัวดินไม่เกรงวันหน้าไม่ว่าจะบ่อมังกรถ้ำพยัคฆ์ท่านข้าร่วมไปร่วมกับถ้ารอดก็รอดโดยกันถ้าตายก็ตายพร้อมกันไม่แยกจากกันอีกมิขอเสียทีที่ได้เป็นคู่ร่วมบำเพ็ญจี้เซียวสีหน้าผ่อนคลายดึงเมิ่งสลีไปนั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เจ้าเป็นคนพูดเองวันหน้าห้ามนึกเสียใจ เมิ่งเซี่ยหลีก็ไม่เข้าใจมองดูตนเองกับผู้ร่วมบำเพ็ญในคันชอง จี้เซียวยืนอยู่ด้านหลังหยิบเอาหวีไม้หน่ายวายุออกมา เมิ่งเซี่ยหลีผ่อนคลายขณะสางผมเกล้าผม พวกเขาสองคนปรึกษาหารือเริ่มต้นวางแผนกันใหม่ หอเพลงในเมืองไปเหอม่านโปร่งสลับซับซ้อนลมพัดโชย อสูรงูน้ำร่ายรำอสูรกั้งประคองถ้วยสุรา มีอสูรปลาน้ำแข็งอยู่ดื่มสุราเป็นเพื่อน <laughs> อสูรจระเข้ดื่มสุราไม่บรรยะบรรยังคุยโวโอ้อวดกับอสูรตะภาพ <laughs> เจ้าพันทางตัวจ้อยนั่นของดีแดนมนุษย์ที่ไม่รู้มันไปเอามาจากที่ใดนั้นอยู่ในกำมือข้า ทว่าเจ้าอสูรครึ่งอสูรนั้นกลับกล้ามาทวงเงินเอากับข้า ข้าเล่นงานมันจนฉี่ราดวิ่งจูดหนีหายไม่เหลือแม้แต่เงา เขาหยิบปิ่นปักผมออกมาอันหนึ่ง โอ้อวดวางมันลงกับโต๊ะ อสูรตะภาพหยิบขึ้นมาพิจารณาดู โอ้ใช้งานฝีมือของพวกมนุษย์จริงๆ ท่านเอาของมาแต่กลับไม่ทำตามกฎไม่กลัวจะไปล่วงเกินอสูรชั้นสูงที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเจ้าพวกนั้นหรือไร เจ้าไม่รู้อะไรเจ้าพันทางพวกนั้นทำตัวลับๆล่อๆไม่กล้าเสนอหน้า หากเบื้องหลังเขามีอสูรชั้นสูงสนับสนุนอยู่จริงไหนเลยจะต้องระแวดระวังเช่นนั้น อสูรจระเข้หัวเราะเสียงดัง <laughs> น่าเสียดายที่มันวิ่งเร็วไปหน่อย ครั้งหน้าถ้าข้าเจอมันอีกข้าจะถกหนังแมวของมัน ถามจนรู้ว่ามันไปได้ของสิ่งนี้มาจากที่ใด ถึงตอนนั้นค่อยชิงเอาสมบัติล้ำค่าพวกนั้นมาอีก ครั้นดื่มกินอิ่มหนำสำราญอสูรจระเข้กระตกตะวันอสูรปลาน้ำแข็งด้วยของล้ำค่า 2-3 ชิ้น โอบเอวอ่อนของอสูรรูปโฉมงดงามเมาโซซัสโซเซ เดินเข้าไปในห้องพักแขก ประตูปิดลงแสงเทียนส่องสว่างบนโต๊ะมีเงาร่างของคนผู้หนึ่งกำลังนั่งดื่มชากินของว่างอยู่ อสูรจระเข้เมามายสายตาผ้าเรือนเห็นอีกฝ่ายผิวขาวละเอียดในตาแพรวพราวน่ารักน่าใคร่ไฟปรารถนาก็ผ่านคูชนเจ้าตภาพยังเตรียมเรื่องแปลกใจให้ข้าอีกหรือสาวน้อยเจ้ารอข้านานเท่าใดแล้วอสูรปลาน้ำแข็งตะลึงจู่ๆหลังคอก็เจ็บแป๊บถูกสันมือของใครบางคนฟาดเข้าให้คราหนึ่งอ่อนระทวยทรุดล้มลงหมดสติไม่รู้เรื่องอันใดอีกเลย จบตอนครับขอบคุณครับ